ภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ห้าศูนย์หนึ่ง สัตถุคะรุ ชมรมบ้านธรรมะมสพ ข้อที่ควรจะได้พิจารณาเป็นอย่างยิ่งคือส่วนใหญ่แล้วละเลยความเข้าใจ เพราะเหตุว่าเมื่อไม่มีความเข้าใจจากการฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงก็ย่อมจะเป็นเหตุทำให้มีการยึดถือในสิ่งอันเป็นที่พึ่ง โดยที่เข้าใจผิดว่าจะเป็นที่พึ่งได้ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่สามารถที่จะมีที่พึ่งได้เลยถ้าขาดความเข้าใจถูกเห็นถูก เพราะฉะนั้น การมีความเคารพอย่างยิ่งในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังคำของพระองค์เท่านั้นที่จะทำให้ความเข้าใจถูกเห็นถูกเจริญขึ้น เป็นที่พึ่งได้โดยตลอดเมื่อมีการอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงจึงเป็นกิจหน้าที่ที่สำคัญของผู้ที่เห็นประโยชน์จริงๆ ที่จะต้องฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมด้วยความละเอียดรอบคอบไม่ประมาทในทุกคำของพระองค์ค่อยๆสะสมความเข้าใจไปทีละเล็กทีละน้อย ดังนั้นเพื่อความเข้าใจธรรมะยิ่งขึ้นและเห็นพระคุณอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระบรมศาสดาที่ไม่มีบุคคลใดเปรียบ ภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ชมรมบ้านธรรมะมสพขอนำเสนอคำว่า สัตถุคะรุ เป็นคำภาษาบาลีโดยตรง มาจากคำว่าสัตถุ แปลว่าพระศาสดา หรือผู้สอนหรือผู้นำประโยชน์มาให้ ในที่นี้มุ่งหมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระบรมศาสดาเป็นผู้สอนผู้นำประโยชน์มาให้แก่สัตว์โลกโดยไม่มีใครเปรียบได้เลย ต่อมากับคำว่าครุ แปลว่ามีความเคารพ รวมกันเป็นสัตถุคะรุเขียนเป็นไทยได้ว่าสัตถุคะรุ แปลว่ามีความเคารพในพระศาสดา ตามข้อความในมโนรถปูรณีอัตถกถา พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย ฉักกะนิบาต ปฐมอปริหานิยสูตร ว่า ภิกษุชื่อว่าสัตถุครุ เพราะมีความเคารพในพระศาสดา แสดงถึงสภาพธรรมะฝ่ายดีที่เกิดขึ้น มีความเคารพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระบรมศาสดา การเคารพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ด้วยการฟังการศึกษาพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง มีความเข้าใจที่ถูกต้องจึงรู้จักพระองค์และมีความเคารพตามปัญญาของตนที่เจริญขึ้น ซึ่งเมื่อมีความเข้าใจที่ถูกต้องเพราะได้มีความเคารพในพระองค์ ก็สามารถที่จะอบรมเจริญกุศลยิ่งขึ้น มีสภาพธรรมะฝ่ายดีเจริญขึ้น ละอกุศลได้ ตามข้อความในพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย สัตตกนิบาต สักกัจจสูตร ดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูกละสารีบุตร ดีละ ดีละ ภิกษุสักการะเคารพพระอาศัยพระศาสดาอยู่แล จะพึงละอกุศลเจริญกุศล ข้อความในสารถปกาสิดีอัตถกถา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค โอคะตรณสูตร แสดงความเป็นจริงว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ที่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พึงไปเข้าเฝ้า ซึ่งจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลอย่างยิ่งดังนี้ ถามว่า เพราะเหตุไรพระผู้มีพระภาคเจ้าอันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พึงไปเข้าเฝ้า ตอบว่า เพราะท่านเหล่านั้นมีความประสงค์เพื่อจะบรรลุคุณวิเศษมีประการต่างๆ เปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ผลิตผลตลอดฤดูกาล อันฝูงนกทั้งหลายพากันไปอย่างต้นไม้นั้นด้วยประสงค์จะจับกินซึ่งผลมีรสอร่อย ฉะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงตรัสรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง เป็นผู้หมดจดจากกิเลส เป็นผู้พ้นจากกิเลสด้วยพระองค์เอง พระบารมีทั้งหมดที่พระองค์ทรงบำเพ็ญมาตลอดระยะเวลานานถึงสี่อสงไขยแสนกัป ไม่ใช่เพียงเพื่อตรัสรู้เฉพาะพระองค์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น แต่ทั้งหมดเพื่ออนุเคราะห์เกื้อกูลให้สัตว์โลกได้เข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริง พระองค์ทรงเห็นว่าสัตว์โลกมากไปด้วยกิเลส มากไปด้วยเครื่องเศร้าหมองของจิต ทั้งหลายนี้มีความติดข้องความไม่รู้และความเห็นผิดเป็นต้น จึงทรงประกอบด้วยพระมหากรุณาที่ไม่มีใครเสมอเหมือน ทรงแสดงพระธรรมเพื่อให้สัตว์โลกได้พ้นจากกิเลสตามพระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริงถึงที่สุด ใครๆก็ปฏิเสธไม่ได้ ทุกคำของพระองค์เป็นความจริงทุกกาลสมัย เพราะไม่ได้เกิดจากการตรึกนึกคิด แต่ว่าเกิดจากการประจักษ์แจ้งสภาพธรรมะ จนหมดความสงสัยและหมดความไม่รู้ในทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไม่มีการอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สัตว์โลกก็จะไม่สามารถสามารถรู้ได้ว่าอะไรเป็นอะไร ไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่มีจริงตามความเป็นจริงได้เลย มืดสนิทด้วยความไม่รู้ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ซึ่งเป็นคำสอนของพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดาก็ดำรงสืบทอดมาจนถึงสมัยปัจจุบันนี้ ผู้ที่ได้ประโยชน์จากพระธรรมต้องเป็นผู้เห็นประโยชน์ของการฟังพระธรรม เพราะการฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงทำให้ผู้ฟังได้ยินได้ฟัง สิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ทำให้เริ่มเห็นประโยชน์ของการฟัง และรู้ว่าเหตุที่จะทำให้ปัญญาเกิดขึ้นก็คือการฟัง ด้วยความตั้งใจด้วยความละเอียดรอบคอบ เพราะผู้ที่เป็นชาวพุทธต้องได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ไม่มีตัวตนที่จะไปทำอย่างหนึ่งอย่างใดที่จะให้ปัญญาเกิด จึงต้องฟังต้องศึกษาเท่านั้น สำหรับผู้ที่ได้ฟังพระธรรมก็จะเห็นได้ว่าปัญญาจะค่อยๆเจริญขึ้นไปตามลำดับ เมื่อฟังบ่อยๆ เนืองๆ ไม่ขาดการฟังพระธรรม ให้เวลากับสิ่งที่มีค่าที่สุดนี้โดยการเริ่มจากคำแรกคือคำว่าธรรมะ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงๆ ทั้งหมดทั้งปวงของการฟังนั้นไม่ใช่เพื่ออย่างอื่น แต่เพื่อความเจริญขึ้นของปัญญา จนกว่าจะถึงความสมบูรณ์พร้อมในที่สุด ผู้ที่ได้ฟังพระธรรมของพระองค์จึงจะรู้จักพระองค์และมีความเคารพสักการะต่อพระองค์อย่างยิ่ง เพราะเห็นคุณประเสริฐยิ่งของพระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมแล้ว เล่าเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีก ถึงสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้จนกว่าผู้ฟังจะเกิดปัญญา ทรงมีพระมหากรุณาอย่างยิ่ง เพราะเขาไม่รู้จึงทรงแสดงโดยละเอียดโดยประการทั้งปวงอย่างสิ้นเชิง เพื่อเขาจะเข้าใจ เมื่อเขาเข้าใจแล้ว เขาก็เป็นผู้ที่ปลอดโปร่งจากการหลงผิด เพราะเขาได้รู้ความจริงของสิ่งที่มีจริงๆในขณะนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ชาวพุทธที่แท้จริงก็ต้องรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีใครที่จะประเสริฐกว่าพระองค์ เมื่อไม่มีใครที่จะประเสริฐกว่าพระองค์ สมควรไหมที่จะเคารพสูงสุดด้วยการศึกษา ให้เข้าใจพระธรรมที่พระองค์ได้ทรงแสดง สี่สิบห้า พรรษา เพื่อประโยชน์แก่ผู้ฟัง แล้วเราจะไม่เป็นผู้ฟังคนหนึ่งหรือ ที่จะค่อยๆฟังพระธรรม ซึ่งกล่าวถึงสิ่งที่มีจริงจนกระทั่งสามารถที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้น เคารพนอบน้อมสักการะยิ่งขึ้น ข้อที่น่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่งคือ บุคคลผู้ที่เคารพสักการะและระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่อยๆเนืองๆ ย่อมเสมือนกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่เฉพาะหน้า ไม่สามารถที่จะกระทำอะไรที่ผิดที่ไม่ควร ไม่เหมาะได้เลย เพราะเหตุว่าระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ทรงแสดงพระธรรม ให้เห็นตามความเป็นจริงว่า ธรรมะใดเป็นอกุศลที่ควรละ ธรรมะใดเป็นกุศลที่ควรเจริญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงไม่ได้ทรงต้องการอย่างอื่นใดทั้งสิ้นจากพุทธบริษัทเลยแม้แต่น้อย พระองค์ทรงมอบมรดกที่ล้ำค่าคือพระธรรม ด้วยการทรงจำแนกแจกแจงแสดงความจริงโดยละเอียด โดยนัยยะประการต่างๆให้กับพุทธบริษัท แต่ผู้นั้นจะไม่ได้รับมรดกที่ล้ำค่านี้เลย ถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง ดังนั้นใครที่ไม่เข้าใจคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะกล่าวว่าเป็นชาวพุทธไม่ได้เลย ไม่ใช่ชาวพุทธอย่างแน่นอน เพราะว่าถ้าเป็นชาวพุทธต้องตรงและจริงใจเคารพนับถือ ก็ต้องฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ละเอียดลึกซึ้งอย่างยิ่ง เพื่อประโยชน์คือความเข้าใจที่ถูกต้อง พระสัมพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงนั้นมีค่ามาก มีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สมบัติใดๆในโลกทั้งปวง จึงต้องฟังต้องศึกษาด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ด้วยความละเอียดรอบคอบ ไม่ควรให้ผ่านไปโดยฟังอย่างไม่ตั้งใจ หรือว่าเป็นผู้เผิน เพราะเหตุว่าบุคคลผู้นั้นฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา ปัญญาย่อมเจริญขึ้น เพิ่มขึ้นจากการฟังในแต่ละครั้ง เป็นการค่อยๆสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปทีละเล็กทีละน้อย ไม่ประมาทในทุกคำที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้ดีแล้ว จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ สัตถุคะรุ แปลว่ามีความเคารพในพระศาสดา ชมรมบ้านธรรมะ มสพ สมาชิกเลขที่ แปดหกเจ็ด วันเสาร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก